สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้ผมกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะฮะ พอดีว่าพบกับท่านผอ.อุดมนะฮะ
ครับผม
เป็น ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านทุ่งปาขา แล้วก็ตอนนี้ครับผม มีไอเดียครับว่าอยากจะช่วยโรงเรียนขายลิ้นจี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ประสบปัญหาในเรื่องของผลผลิตออกมาแล้วเจออากาศร้อนแล้วก็เจอฝนด้วย
ครับผมใช่ครับ
นะฮะ
ใช่ครับ
ก็เลยทำให้ลิ้นจี่แตกบ้างแล้วก็มีผิวที่ไหม้เกรียมบ้าง แต่ในเมื่อมันเป็นสวนที่เป็นลิ้นจี่ สวนแรกของจังหวัดพะเยานะฮะ
ใช่ครับผม
คิดว่ามันน่าจะขายได้บ้างล่ะ ผมอยากจะช่วยโรงเรียนขายลิ้นจี่ชุดนี้ด้วย จะถูกจะแพงไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้ขายให้ได้มากที่สุดเผื่อโรงเรียนจะมีงบประมาณมาเข้าโรงเรียนบ้างนะฮะ เดี๋ยว ฝากให้ท่านผอ.นะช่วยพูดเกี่ยวกับ สวนลิ้นจี่ตรงนี้นิดนึงครับว่ามันมันมีที่มาที่ไปยังไง แล้วก็ ผลผลิตในปีนี้มันเป็นยังไงบ้างอะครับผม
ได้ครับผม ก็สวนลิ้นจี่ที่นี่นะครับเป็นสวนลิ้นจี่อ่าถือว่าเป็นแปลงแรกของอ่าจังหวัดพะเยาเรานะครับเพราะว่าเป็นแปลงสาธิตนะครับผมที่ทางเกษตรเขาได้มาทดลองปลูกดูนะครับ แล้วจากนั้นพอเริ่มปลูก ก็ได้ผลผลิตที่ ดีนะครับ มีรสชาติที่อร่อยครับทำให้เกษตรกรครับมานำ อ่า พันธุ์นะครับพันธุ์ลิ้นจี่ของโรงเรียน ไปขยายและปลูกในชุมชนนะครับทำให้เกิดเป็น รายได้ของชุมชนนะครับผม แต่ว่าปีนี้นะครับอย่างที่อย่างที่เห็นกันนะครับ ปีนี้ลิ้นจี่ของโรงเรียนนะครับ ก็ติดค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าด้วย สภาพอากาศนะครับที่มีทั้งฝนแล้วก็ แดดนะครับค่อนข้างแรงซึ่ง แดดนี่จะส่งผลให้ผิวของลิ้นจี่เนี่ย เกิดหมองคล้ำนะครับทำให้สีไม่สวยเหมือนที่ ตลาดต้องการนะครับ งั้นปีนี้นะครับก็เลยอยากจะ อขอความอนุเคราะห์นะครับใครที่อยากช่วยเหลือทางโรงเรียนนะครับอยากจะซื้อลิ้นจี่นะครับซึ่ง อาจจะไม่สวยแต่ว่ารสชาติยังคงเดิมนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม
ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่ท่านผอ.ก็ได้พูดถึงรายละเอียดแล้วเดี๋ยวผมจะประสานต่อกับสมาชิกนะฮะเผื่อใครสนใจอยากจะช่วยโรงเรียนนะฮะเรามาช่วยกันซื้อลิ้นจี่นี่ผมว่าจุดขายของสวนลิ้นจี่นี่คือมันเป็นสวนแรกของจังหวัดพะเยานั่นเองนะฮะ ต้องชิมครับต้องชิมครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณท่านผอ.ครับผมขอบคุณคร
ครับผมขอบคุณคัรับผม
บ อ่า อ่าเดี๋ยว นี่ฮะ ลิ้นจี่สภาพเป็นแบบนี้นะฮะผมขอบอกไว้เลยว่าเราจะจัดส่งให้จันทร์อังคารนี้นะฮะ ใครสนใจรีบสั่งมาได้เลยจำนวนจำกัดนะฮะ เดี๋ยวเราจะให้ผู้ดูแลสวนคัดเอาลูกที่แตกเสียจริงๆออกไปนะส่วนลูกที่ยังพอทานได้แก่แล้วถึงแม้ว่าผิวจะไม่สวย เราก็จะมีการคัด แยกออกมานะฮะ เราจะคัดเป็นสองเกรดนะฮะเกรดแรกคือเกรด A คือผิวสวยเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผมสำรวจดูแล้วมันจะมี พวงที่สวยต้นที่สวยอยู่นะฮะก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งส่วนอีกราคาหนึ่งถูกลงมาหน่อยฮะก็จะเป็น ลูกที่มีรสชาติดั้งเดิมเลยแล้วก็ผิวอาจจะไม่สวยมากเท่าไหร่ก็จะขายให้ถูกลงเพื่อที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้ทานลิ้นจี่ ส่วนแรกของจังหวัดพะเยากันและก็ที่สำคัญคือได้ช่วยโรงเรียนบ้านทุ่งป่าขาด้วยนะฮะช่วยผอ.แล้วก็ช่วยนักเรียนกันก็เรามาช่วยกันครับผมสำหรับลิ้นจี่ส่วนนี้เป็นสวนต้นตำรับ ครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม